สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับพวกเรานะครับ GT Supply แล้วก็ตอนเนี้ยตัวผมเองนะครับอยู่ที่เซินเจิ้นประเทศจีน ซึ่งได้รับเกียรติจากทาง KLINK นะครับแล้วก็ BYD นะครับให้มา visit นะครับที่ BYD เลยนะครับที่ประเทศจีน ก็ตอนนี้นะครับด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการโชว์เลยว่าด้านในของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย วันแรกนะครับเขาพามาดูในส่วนของตัวนวัตกรรมยานยนต์ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกันครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นอะไรกันบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลย
Because the U9 uses the E4 platform and it's a suspension system and we introduced in the showroom. In these four wheels, we have four independent motors.
โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็น station นะครับที่เรามาดูนะครับในส่วนของประวัติของทาง BYD นะครับว่าความเป็นมาเขาเป็นยังไงนะครับในเรื่องของการพัฒนาเขานะครับ ตั้งแต่ที่เขาเริ่มทำในส่วนของตัวแบตเตอรี่มานะครับ จนพัฒนาตัว Blade แบตเตอรี่ขึ้นมานะครับจน mass product แล้วก็มีในเรื่องของเทคโนโลยีกับตัวรถยนต์นะครับในแต่ละ solution ของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ และสิ่งที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยผมมองในเรื่องของตัว shuttle นะครับที่เป็น shuttle แบบ EV เลยนะครับตัวเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยคือสามารถชาร์จได้นะครับ แล้วก็ 1 ชั่วโมงเนี่ยวิ่งได้ถึง 200 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ที่ผมมองว่าอันเนี้ย เด่นมากๆเลยครับ คือเป็นการทดสอบเกี่ยวกับตัวแบตเตอรี่นะครับ คือเป็นการนำตัวแบตเตอรี่เนี่ย NMC นะครับกับแบตเตอรี่ของทาง BYD เนี่ยมาทดสอบโดยการใช้เข็มเนี่ยจิ้มลงไปนะครับ แล้วก็ดูปฏิกิริยาครับว่า NMC เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับกับแบตเตอรี่ของ BYD เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ
เขาบอกว่าร้อนจริงนะครับเขารู้ว่าคือข้างนอกเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับเป็นการต่อนะครับผมนะครับผมเราลงมาแล้วครับโอเคครับ นะครับผมจะเห็นว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในขณะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แบตเตอรี่ของก้อนนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ นี่นะครับที่ต่างนะครับของแบตเตอรี่ที่เป็นครับ
โอเคครับ อันนี้ต่อมาก็จะเป็นตัวไฮไลท์นะครับ ซึ่งบอกว่าผมก็ให้ความสนใจอย่างมากเลยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ LV 5.0 Plus นะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยที่จำหน่ายอยู่ในไทยเราจะเป็นตัว LV 5.0 นะครับ เรามาดูในเรื่องของความแตกต่างเลยอย่างแรกเลยนะครับ จะเห็นว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะมีการ stack เพิ่มมากขึ้น จากเดิมตัว LV 5.0 เนี่ยครับจะสามารถ stack ได้สูงสุดคือ 4 ก้อน หรือคิดเป็น 20 กิโลวัตต์อาวนะครับ แต่พอตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น plus นะครับที่ต่อหลังมาเนี่ยสามารถต่อได้สูงสุดถึง 6 ก้อน หรือคิดเป็น 30 กิโลวัตต์อาวนะครับ และที่สำคัญนะครับที่มองว่าช่วยในเรื่องของการติดตั้งหรือการทำงานให้กับทาง installer ทุกท่านเลยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวสายนะครับที่จะมีการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวพามาดูทางนี้เลยนะครับ ด้านข้าง ตรงนี้นะครับจะมีสายที่มาเชื่อมต่อระหว่างตัวแบตเตอรี่แต่ละลูกนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเราจะต้องทำการต่อสายออกไปเองนะครับพูดง่ายๆว่าเราต้อง wiring สายไปเองไปต่อที่ busbar กรณีต่อหลายลูก หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาจะมีสายมาให้นะครับ เป็นสำเร็จรูปเลยระหว่างแบตเตอรี่ถึงแบตเตอรี่ แต่พอตำแหน่งก้อนสุดท้ายนะครับ หรือก้อนบนสุดเนี่ยก็คือต่อไปหายังอินเวอร์เตอร์ อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวฟีเจอร์ต่างๆ หรือ BMS เนี่ยก็มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะ launch นะครับในไทยน่าจะประมาณต้นปีหน้านะครับ เดี๋ยวตามข่าวกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ warranty นะครับ ไม่ขอแอบพูดแล้วกัน จะพัฒนาจาก 7 เป็น 10 ปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่กับเรายาวๆนะครับ ส่วนที่เหลือเหมือนเดิมครับ ในเรื่องของ DOD นะครับ 100%แล้วก็ในเรื่องของ warranty เกี่ยวกับ cycle นะครับ ไม่นับเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันครับ